โอเคนะครับ ตอนนี้เราจะเริ่มจุดสตาร์ทนะครับ ทั้ง สาม ท่าน เล่นโปรแกรม สามสิบห้า นะครับ อ้าว เพื่อนยากมาอีกแล้วนะครับ เจ้าดำครับ เจ้าดำ มาคอยดูแลความเรียบร้อยเหมือนกันนะครับ ถ้ามีสัตว์เลื้อยคลานหรือว่าสัตว์อันตรายครับเขาจะเห่าให้เรานะครับ โอเคครับ ไปกันแล้วนะครูไปแล้ว เรียบร้อย โอเค next one. This way ครับ This way.
They're both the same way.
Yeah. No, I I mean zip line this way.
You just gotta you gotta put it on the
Yeah. Okay, okay.
your um.
I think you safety first. <laughs>
So, yeah, he's right. Safety first.
Ah, let's go. Woohoo. Yeah.
One,
Nice.
one,
Okay, next one.
Sorry.
Take your time, take your time.
and then
This one?
Yep.
yep,
คนที่สองนะครับ คนที่สอง เป็นผู้หญิงนะครับ เป็นผู้หญิง
yep,
This one?
Yes.
and then the other one other way.
Yes.
Yep, and then index finger through.
One finger. Yep.
Tug on all your rope, tug your rope, yep,
This one?
Ah, yes.
down.
Are you ready?
Ready?
Let's go.
Whoa!
ไปแล้วครับ คนที่สองครับผม โอเคครับ ต่อไปครับผม ต่อไปเลย กำลังใส่ safety นะครับ โอเคครับผม Just moment. Waiting. โอเค เราเช็คก่อนนะครับ ตรงนู้นเรียบร้อยหรือเปล่านะครับ โอเคครับผม Let's go. ไปแล้วครับ คนที่สามครับ ไปแล้ว โอเค คนแรกกำลังเดินบนไม้นะครับ เดินบนไม้ โอเค เดี๋ยวเราให้ดูกันต่อไปเลยนะครับ